สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้เข้ามาในนี้แล้วนะครับ ในด่านชนบทแล้วนะครับเอ้ย อันนี้มัน อันนี้ชุ่มน้ำนี่ชนบทนี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับ นี่ นี่ทุกคน อุ๊ยผมเจอสัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์ ที่นี่นะครับ มันจะหาสัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์ง่ายนะครับ อย่างเช่นเจ้าโคอาล่านะครับ โอเค มีนกอีมูด้วยนะครับ นี่ ยังไม่ค่อยจะสูญพันธุ์นะครับ นกอีมู ครับ นี่ มีวอมแบทด้วยทุกคน เออผมชอบวอมแบทน่ารัก มาอยู่ในเกมนี้ โอ้โห ดูแบบเหมือนฮิปโปอ่ะ เออ อันนี้คือเจ้าอะไร นี่ทุกคน มีแค่สิบสี่ตัวนะครับ เออ ด่านต่อมาคือป่าครับ ต้องใช้เงิน สองแสนห้าหมื่นนะครับ อืม เฮ้ยผมจะปลดล็อกหมดเนี่ยแล้วอะเออ นี่คือด่านแรกนะครับ ด่านที่สอง ด่านที่สาม ด่านที่สี่ ด่านที่ห้า ด่านที่หก น่าจะด่านที่เจ็ดแหละ โอเชียนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อืม มหาสมุทรน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคทุกคนเรามาดู ส่วน ตัว สัตว์กันนะครับ นี่ อ้าว หายไปแล้ว ก็คือตอนเนี้ยผมอะเก็บสัตว์ครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ ภายในวันเดียวเออ เพราะมันเก็บง่ายอะทุกคน มีแค่สิบสี่ตัวเนาะ เออ เออ นะครับ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวผมหาต่อดีกว่า ตัวอะไรเนี่ย เว้ย เนี่ย เจอสัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์ นี่แน่ ถ่ายเลย อืม ได้เยอะ ได้เงินเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ มีตัวอะไรอีก โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เวลยี่สิบเอ็ด อยู่เวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เรนเจอร์ อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ไปรักษากัน นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเจ้านกอีมูนะครับ ต้องการ ยาสามใช่ปะอ่ะ สามขวดมา โอเคนะครับ เรามารักษากันเลย นี่ อ่ะผมไปดูคลิปคนอื่นมาแล้วนะครับ การที่เราจะจับ การที่เราจะเนี่ยจะจับปลานะครับ มารักษานะครับ เราเนี่ยต้อง ไอ้นี่นะครับ เราต้องแบบ เนี่ยอย่างเช่นจับ สัตว์ที่เป็นปลาจาก อะไรอย่างเงี้ยมา รักษา นะครับ เราไม่ได้รักษาในนี้ครับ เพราะมันไม่มีน้ำครับ ต้องรักษาในนี้ครับ ถ้าเราจับมาได้นะ เราจับมารักษาได้นะครับ เราก็ต้องมารักษาตรงนี้นะครับ มันจะดูลำบากหน่อยนะ เออ อ่ะ ลอง เนี่ย อืม เอ้ย มันก็ไม่ได้ลำบากนะ เออ มันก็ไม่ได้ลำบากแหละ สำหรับผมก็ไม่ได้ลำบากแล้ว อันนี้คืออะไร เอา อะไรอ่ะ คนเรามาเกาะลับแลกันนะครับ โอเค นี่เกาะลับแล เกาะลับแลบ้าเลย เอา <coughs> ด่านนี้ห้าเนี่ยจะติดกับทะเลทรายนะครับ แล้วก็ติดกับ เฮ้ย อันนี้ผมมาครึ่งทางแล้วนะครับ เออเนี่ย เพราะมันมีสิบด่านใช่ปะ <coughs> ผมอยู่ด่านนี้ห้าแล้วไง เออ ครึ่งทางแล้ว เนี่ยมันติดกับอาร์กติกแล้ว เออ เดี๋ยวผมไปส่องดีกว่า ชอบส่องเนาะ เออ เราเนี่ย เฮ้ย ก่อนจะไปส่องนะครับ ผมเจอสัตว์ สัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์ อืม ตัวนี้ด้วย เปราะบาง โอเค จิงโจ้เล็ก อ่ะ เดี๋ยวค่อยรักษา เจ้าตัวนี้ส่งไว้ก่อน นี่เรามารัก เรามาไอ้นี้กัน นี่ อู้ ส่อง <laughs> ไม่น่าส่องเลย คนยากไปเลย เออ นี่นะครับ ก็จะมีแมวน้ำ มีโพลาร์แบร์ มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไปดูช่องคนอื่นมา เขาไปจับ เขาไปถ่ายรูปสัตว์ที่นั่นนะครับ อืม คนอื่นน่ะ เขาไป กันหมดละ ผมยังอยู่นี่อยู่เลย ผมยังอยู่ด่านที่ห้าอยู่เลย เออ เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว เนี่ย ผมเก็บได้แสนหนึ่งแล้ว สองแสนห้าเนี่ย ใกล้แล้วทุกคน เออ ยังไม่ใกล้อ่ะ อืม น่าจะใกล้ถึงครึ่งทางแล้วมั้งผมเนี่ย เออ เนาะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ สัตว์เนี่ย มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วไง แล้วมัน แล้วสัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์อ่ะ มันเกิดง่ายอ่ะทุกคน เออ เนาะ เออ เนี่ย อ่ะ เนี่ย หาได้แล้ว อ่ะ โอเคนะครับ มาชนบททีนะครับ นี่ คือสัตว์ในชนบทนะครับ ก็อย่ามาลืมกันได้นะครับ ชื่อแมปชื่อ ชื่อนี้เลยนะครับ นี่ In Danger Dangerous อะไรไม่รู้ ก็อย่ามาลืม ก็อย่า ก็มาลองเล่นกันได้นะครับ นี่ นี่เลย นะครับ ก็อย่ามาลืมเล่นกันได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ